เป็นพี่นะพี่โอ้โห
เอ้ยลูกไหนลูกไหนลูกไหน
แล้วลูกไหนวะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนลูกหนึ่ง ยิงไปแล้วลูกนี
เฮ้ยทำไมสีมันเข้มจังวะน้ำแดงเฮียมันข้นมากเลยนะ
้
เราผสมเอง เอาได้ครับเนี่ย
ไม่มันข้นมากเลยอ่ะ
เตะได้บอลเตะมาที่พี่
ก็ผมชอบหวาน
เบาหวานแดกแล้วมึง
โบ พี่โบ
เอาครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
โบดูบอลไว้ต่อครึ่งชั่วโมงไปเลย
ขอครึ่งชั่วโมงนะ
แล้วเดี๋ยวมาเขียนตารางเพิ่มด้วยนะ อ๋อใช้ตาราง2ได้เลยดีกว่า ยกข้ามมาแล้วลูกนี้โอ้โหไหนกระโดดมงลูกนี้ไม่โดน
ชนะ4แพ้2เสมอ1ที่เราเตะ4หรือ3เนี่ย อ๋อชนะ1เสมอ
มาแล้วที่กัดเอ้ยกัดไอ้กัดแรงยังเหลือ
เพราะว่าเราเล่นที่หลังเขาเลย
เค ให้เกม
นึกว่าจะเป็นโครงการก้าวทีละแต้มเหมือนแมนยูแล้ว
แตะไปลูกนี้โอ้ยเตะตัดไปได้เตะกระชากเอ้ย ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ
สะดุดมีสะดุดอ๋อลิเวอร์พูลก็เหมือนกัน
ตกใจหมด <laughs> เพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนการโครงการก้าวทีละแต้ม
เคนมาให้กับไตไปนะ โซชากลับมาค่ะตัดทับตั้ง4 ปี
เขาเอาสล็อตเพราะว่าสล็อตกำลังจะถูกปลด
เฮ้ย เอาจริงเหรอให้เลยนะรีบยกให้เลย
โรชาบอกว่า
แถมข้าวสารได้2 กระสอบด้วยไปแล้วนี้โอเคนตัดมาไม่ได้
แต่ว่าแถมกาโปด้วย
เฮ้ยแถมกระโปยด้วยเหรอ กัดเคลียร์ไปก่อนเกมจับบอลไปเกมบังบอลนะเกมบอกใหญ่กว่าไปให้ก็ไต่กระชากแล้วไต่มีพื้นที่ไต่กระชากแล้วไต่ยี่เปิดลูกนี้โอ้โหพี่โบ้มงไอ้บอลเกือบมงเข้าโอ้โหวันนี้มงอย่างสวย มาแล้วเปิดเข้ามาวันนี้ไต่แตะไปลูกนี้ออกหลังไปเลย
ฮะ เอามีเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวอยู่ลุงเตอร์เดี๋ยวลุงตั้มไปบอก
พาหลานไปกินหนมดิ
เดี๋ยวลุงตั้มบอกเขาว่า1 ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวลุงตั้มมาเล่นเตะบอลด้วยโอเคป่ะสนามคุณว่างโอเคไหมเอาเดี๋ยวลุงตั้มมา
ไปโปรแกรม รองเท้าลูกรองเท้าไปไหนละ เดี๋ยวให้ลุงตั้มพาเล่นบอล เคไปแล้วติดเต้ เต้ล้มลุกคลุกคลานไปแล้วนี่ เกมบอกไม่รู้แล้วเล่นไปก่อน เกมคืนมาให้เคโหเหมือนเตะยัดเพื่อนโอ้โหอะไรตัวนี้ เปียวได้บอลเปียวส่งให้กับท็อปหนึ่งให้พี่โบคืนหลังไปเลยที่ท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งไปที่ท็อปสี่ ท็อปสี่ไหลไปแล้วที่ไนท์ ไหนจะกระชากไหนจะกระชากไหนคุกคิกอยู่หามันไม่เจอนี้มันไปไหนไม่รู้ คืนหลังมาแล้วเกมกับเคเบียดกันเองแล้วอะไรเนี่ยเหมือนคนละข้างกัน ไปแล้วเคยิงนี้โอ้ติดบล็อกท็อปหนึ่ง บอลเมื่อกี้ไง
ตรงคนนี้จอยมานี่มา
แถวนี้แหละ ในสนามโน้นสนามนี่นะบอลนี่ไง บอลนั่นไง โน่น ที่เคยิงด้วยซ้ายติดเต้ ลูกออกข้างไปก่อน เต้ให้กับพี่โบ ไปแล้วพี่โบจะแหวกพี่โบแหวกไปแล้วพี่โบไปแล้วพี่โบไหลไปติดเคนลงสกัดไปได้ ลูกออกข้างไป ไม่รอดเน็ตไปรอดเน็ตไปดิ
ต่อไปเรายังเราต้อง ติดต่อกันบ้างดิ
ชั่วโมงนะ
ไปแล้วนี้ต่อไปใครวะเนี่ย
เตะเบิร์ดบ้างดิ
ไม่มีเบิ้ลไม่มีเบิ้ล ต่อไปตัวต่อกับดีเค
โอเค
ทีมผมกลับบ้านหมดเลยฮะ
ใช่เอฟกลับแล้ว บูลูกไปไหนแล้วไม่รู้ลืมโมเดโมอยู่ ท็อปสี่ท็อปสี่บังแล้วท็อปสี่จะไปท็อปสี่จะไปท็อปสี่จะไปท็อปสี่เปิดเข้ามาลูกนี้ติดนิดนึงเข้าทางเค เปิดไปติดพี่โบนิดนึงเอาแล้วมาที่ไต่อาเต้ตัดบอลไม่ได้ลูกนี้อูทันไหมออกข้ามไปก่อน เคไหลมาให้กับเต้เต้คือหลังไปเลย ท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งมาที่บอล บอลไหลมาให้กับเต้ตรงกลางเต้จะพลิกเต้จะพลิก ออกขวาไปท็อปสี่ท็อปสี่คือหลังเลยลูกนี้ไปที่เปียว เปียวมาที่ท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งเข้ากลางที่เต้ เต้จะไปแล้วนี้ เต้เข้ากลางไปที่พี่โบพี่โบพลิกออกขวาไป พี่โบไหลไปลูกนี้เข้าทาง
ยังไม่มีสกอร์ใช่ไหม
กัดยังไม่มีสกอร์ กัดจะไปกัดจะไปกัดไหลให้โอเคเคแล้วเคพลิกแล้วเคสับขาหนึ่งทีเคไหลไปลูกนี้ให้มี่แตะไปลูกนี้ยาวไปเข้ามือเปียวเปียวโตกลับเร็วเลยเคนกระโดดตัดไม่ได้ท็อปสี่ออกซ้ายมาที่ไนท์ ไนท์คือหลังเลยให้ท็อปหนึ่ง ไปที่บอลบอลได้บอลทางขวา บอลไหลบอลไปที่ท็อปเอาจะแปะทันทีเตะโอ้โหเข้าทางไต่ไต่ได้บอลแล้วไต่ให้เค เคไปให้กับมี่มี่ยกเร็วทันทีเลยบอลสกัดไว้ได้ตรงนี้บอลได้บอลเดี๋ยวเตะอาเต้ไปดอกหนึ่ง คือหลังไปท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งให้กับบอล บอลมาให้กับพี่โบ พี่โบไหลมาเต้จับนี่จับไม่อยู่เข้าทางเคน เคนไหลให้กับไต่ไต่เปิดเร็วทันทีตรงนี้บอลสกัดไม่ได้เข้าทางเคเก็บมันไม่ได้ เคกระชากแล้วเคกระชากแล้วตรงนี้ท็อปสี่เอ้ยท็อปหนึ่งตัดไม่ได้ มาแล้วมาที่บอลมาที่ท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งเบิ้ลเร็วทีตรงนี้เคนตัดไปได้ตรงนี้เข้าทางไต่ ไต่ไหลให้กับ กัส กัสกระชากแล้ว กัสดึงบอลไว้ กัสจะไปกัสจะไปจะแบกไม่ได้ติดบอลบอลให้ไนท์ไนท์มาที่ท็อปสี่ ท็อปสี่ให้กับเต้เต้มาคือมาท็อปสี่ทีนึง ฝากท็อปหนึ่งไว้ออกขวาไปที่บอล บอลจับบอลลั่นไปนิดนึงเข้าจุกไปจุกไปแล้วหนึ่งดอกนี้ จุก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 ระวัง ไหวไหมลูกพักก่อนพักก่อน นาทีกว่าๆเท่านั้น ท็อปหนึ่งไหลไปให้กับเต้หนึ่งเฮ้ยเต้หนึ่งมีเต้เดียว บอลล็อกไว้เอาจะโดนแย่งตรงนี้เอาแล้วเค กับพี่โบพี่โบปังไม่ได้พี่โบไปพี่โบจะไปพี่โบจะไปโดนสกัดไว้ได้โดยเกม โอ้เกมตบมือให้กำลังใจ ท็อปสี่เปิดมาโอ้โหไหนลูกนี้มงนี่ไม่ตรงกรอบ โจฮาร์ดเจเข้ามาให้กับเคน
3 ทุ่มครึ่งจริงผมเหลือแค่สองคนเลยนะ
ไปไหนหมดอ่ะ
ปกป้องอะไรหมีก็กลับ
เอ้ยสุดยอดนะ
ไม่เหลือสามคน
อีกแป๊บเดียว
ก็เล่น3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งเอง ต้องกลับ กลับ3 ทุ่ม
อีกเครื่องนึงนะบอกแถต่อเวลาให้หน่อย ไปแล้วลูกนี้เกมเอ้ยสะดุดขากันเองลูกนี้ เกมได้บอลอยู่ ไม่นานอีกเกมสองเกมเองเกมเดียวเองมั้งได้แค่เกมอีกเกมเดียวเอง ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ได้
20 วิจะหมดแล้ว
เปิดไปแล้วนี้เคนตัดไว้ได้เคนกระชากแล้วเคนกระชากขึ้นไปแล้ว เคนตัดเข้าในเอาแล้วลูกนี้ไม่รู้กันเอาแล้วครับพี่โบโตกลับแล้วพี่โบกระชากพี่โบกระชากไปแล้วพี่โบใส่ไปไต่ 20 วิสุดท้ายแล้ว
ใช่เดี๋ยวผมต้องวนไปเจอกับดำ
เปิดเข้าไปลูกนี้ติดอยู่4 วิสุดท้าย4 วิแล้วพี่โบต้องยิงแล้วนี้เปิดเข้าไปลูกนี้มง โอ้เข้าไหมไม่เข้า
Thank you for watching.
หมดเวลาต่อไปใครวะ
Subscribe to my channel.
นี่ดีเคกับ